นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม,มังวจีกรรม,มังมะโนกรรม,มังสันจิตจะกรรม,มังอสันจิตจะกรรม,มังขะมันตุเมอโหสิกรรม,มังภะวะตุเมกายกรรม,มังวจีกรรม,มัง mắc nô no cầm măng sánh ja chích chắc cầm măng ạ sánh ja chích chắc cầm măng khắp mặt tụ mê ạ hồ xị cầm măng phát quá tụ mê ca gai cầm măng quá chi cầm măng mắc nô no cầm măng sánh ja chích chắc cầm măng ạ sánh จะกำมังขะมันตุเมอะโหสิกำมังพระวะตุเมกรรมใดๆไ,ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมะโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำร่วงเกินแก่ผู้ใดทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในพบชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหาสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหาสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดุลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปด้วยอนิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทางครอบครัวตลอดจนวงสาคนาญาิ และผู้มีอุปการะคุณพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็นใจความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสด,ดีมีชัยสเสนียดจ,จันไรและอุปัตถวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จเถิด